สิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือ เราจะพิษลูกน้องให้ตายให้หมดนะฮะ โอเคครับ ก็อยู่ผม Holyz เช่นเคยนะครับ กับหอเฮลประจำเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะสำหรับคลิปนี้เป็นชั้นที่ 7 นะครับมาดูชั้นที่ 7 กันนะ สำหรับชั้นที่ 7 เนี่ย บอสเป็นบอสตัวเดิมครับบอสคือสแมัชหรือว่า Fairy King น้ำนั่นเองนะครับสำหรับ เงื่อนไขการทำ3ดาวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเดือนแรกที่มันมานะมันเปลี่ยนไปนิดหน่อยคือตรงบรรทัดที่2นะครับที่มันเปลี่ยนไป บรรทัดแรกคือเหมือนเดิมนะภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์เพิ่ม cooldown จากการโจมตีก็คือไม่สามารถรี skill ฝั่งตรงข้ามได้ แต่รี skill ฝั่งตัวเองได้นะครับส่วน บรรทัดที่2เนี่ยคือสิ่งที่เปลี่ยนไปครับก็คือเกจโจมตีเพิ่มขึ้น 15% เมื่อได้รับความเสียหายก็แน่นอนว่ามันคิดเป็นฮิตต่อฮิตแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ สิ่งอันเนี้ยไอ้เงื่อนไขบรรทัดที่2เนี่ยมันจะมาแทน crit damage 200% นั่นเองนะซึ่งหมายความว่า ถ้า Fairy King น้ำมันตายปุ๊บ มันเกิดมาใหม่ skill 3ลง มันก็จะเบาลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับมาดูทีมที่ใช้กันนะสำหรับทีมที่ใช้ฮะ ตัวแรกเป็นชาญนะครับหรือว่าพาราดินแสงนะฮะตัวที่2คือสเปกตราตัวเดิมฮะ ตัวที่3เป็นคิงลมฮะ นี่ฮะ หรือจะใช้ตัวลดเกรดอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ็มไบสันลมหรือว่าสเลเยอร์ลมตัวเดียวกันนะใช้ได้โพไซดอนน้ำใช้ได้นะครับหรือว่าตัวลดเกรดอื่นๆ อย่างผู้กันลมอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันผู้กันลมไม่ได้สิ ไม่ควรใช้ฮะชั้นนี้ แต่ว่าแนะนำให้เป็นพวกตัวลดเกรดนะครับส่วนตัวที่4เป็นวีเกอร์นะครับแวร์วูฟน้ำนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายเป็น ตัวนี้ฮะเทรนหรือว่า กริมรีเปอร์ธาตุมืดนั่นเองเราจะใช้เป็น ทีมนี้ในการเล่นนะครับเพราะว่า ไอ้ชั้นนี้เนี่ย ผมจะเน้นในพวกตัวที่ว่ามันเป็น skill หมู่แต่ว่าไม่มี damage เข้าหา monster นะครับเพราะว่า ชั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะมีไอ้ตัวที่แบบว่าเราไม่ควรไปแตะมันอะอย่างพวกลิงไฟอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไปแตะตัวมันมันก็จะตีแรงใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะใช้เป็นแบบ ทีมพวกนี้ดีกว่าก็เลยแบบ เน้นลงสถานะแบบไม่มี damage อะไรประมาณนี้นะครับก็ใช้เป็นทีมนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันนะครับ ชั้นนี้เนี่ยเงื่อนไขเปลี่ยนแล้วก็ monster เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าชั้นแรกเหมือนเดิมนะก็เอาคิงลมลดเกรดไปก่อนนะ ยังไงเรารี skill มันไม่ได้อยู่แล้วก็ลดเกรดไปก่อนนะ แล้วก็ ใส่ debuff เข้าไปฮะ อันนี้ต้องระวังนะเพราะว่ามันมีการเด้งเกจทีละ 15% ด้วยจะทำให้เราแบบคำนวณเกจได้ยากขึ้นนะครับมันต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ใช้พิษของกริมมืดเนี่ยในการช่วยฆ่า monster นะครับเพราะว่า มันไอ้กริมมืดเนี่ยมันไม่ทำให้เด้งเกจเนี่ยแต่ว่าเราสามารถใส่พิษมันได้เรื่อยๆนะครับก็เลยเอามาใช้ในชั้นนี้นะ จะเป็นตัวช่วยให้เราฆ่า monster ในห้องได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็คิงลมฮะ มารี skill ไม่ได้อยู่แล้วฮะลดเกจไปฮะใช้เพื่อลดเกจอย่างเดียวนะ skill นี้ ก่อแตกไปฮะ เราก็ลง Doomsday ให้มัน stun แล้วก็ provoke มา เนี่ยพยายามอย่าให้มันหลุด debuff นะฮะ สวย แล้วก็อัดพิษไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวมันก็ตายไปเองฮะ ยังไม่ต้อง provoke แล้วกันนะ อัดพิษแล้วก็ลง stun เข้าไปอีกทีหนึ่ง โผล่มาฮะ เนี่ยจะเห็นว่าพวก skill ของเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยไปแตะตัว monster มากนะแต่ว่าแบบเราสามารถใส่หักดาบใส่ slow ใส่พิษอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้มันตายเร็วขึ้นนะแล้วก็โดยที่เราไม่ได้ไปเร่งเกจมันด้วยนะ ก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเคจะหมดละห้องแรก เฮ้ย เวรกรรมโดนสลับเลือดเลย โอเค มาที่ห้องที่2อะ สำหรับห้องที่2จะต้องระวังมากกว่าห้องแรกนะครับ เพราะว่ามันมีไอตัว ขิมลมที่ไม่สามารถ re skill ได้นั่นเองนะคือ ถ้าเราไปแตะตัวมันนะสมมติผมเอาคิงลมกด skill นี้ไปเงี้ย มันเล่นเพลงเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าพอมันเล่นเพลงเนี่ยมันก็จะลดเลือดเราใช่ไหมเราก็หักดาบเราด้วย เพราะฉะนั้นห้ามให้มันเล่นเพลงพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ ลำดับการฆ่าเนี่ยเราจะต้องฆ่าขิมลมก่อนนะเพราะว่า demon น้ำเนี่ย ไอตัว demon น้ำเนี่ยมันสามารถเกิดมาได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับเราต้อง ฆ่า demon ลมไม่ใช่ demon ลมต้องฆ่าขิมลมก่อนเป็นอันดับแรกนะครับทั้ง3ตัวเลยนะแล้วค่อย ฆ่าตัว demon น้ำอีก2ตัวเป็นลำดับสุดท้ายนะ ตันมัน โอ้ยตันเพิ่มแค่ตัวเดียวเอง จิกแม่งเลยอะ สวยงาม อีกวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถหยุดเพลงของขิมลมได้นอกจากการสตันเนี่ย ก็คือไปตีให้เกจมันเด้งอ่ะแล้วมันก็จะได้ turn เร็วขึ้นนะฮะ ก็จะช่วยให้มันหยุดการเล่นเพลงได้เร็วขึ้นเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะก็ตีให้มันได้ turn นะฮะ พยายามฆ่าขิมทั้ง3ตัวก่อนนะฮะ อยากดีดเองดีดไปตัน โอเค แล้วก็โฟกมา พัน สวย เหลือ demon 2ตัวนะครับก็ เหลือ demon 2ตัวเนี่ย พยายามให้มันตายพร้อมๆกันนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเราอาจจะพลาดได้นะ ก็พยายามอย่าให้มันเกิดใหม่ขึ้นมานั่นแหละ ก็อย่างเงี้ยมันจะตายพร้อมๆกันละ โอเคเรียบร้อยนะก็มาที่ห้องบอสนะจะเห็นว่ามันมีลิงไฟ2ตัวซึ่งลิงไฟไม่สามารถ stun ได้อยู่แล้วและเราก็ไม่ควรไปแตะตัวมันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่ผมเอาทีมแบบนี้มานะเพราะว่าเราจะสามารถฆ่าทั้งหมดได้โดยที่ไม่แตะลิงไฟนั่นเองนะครับทีนี้สิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือ เราจะพิษลูกน้องให้ตายให้หมดนะฮะ เริ่มจากการเอาไฟคิงลมเนี่ยลดเกรดมันก่อนเฮ้ยลดเกรดไม่ติดเลย โผล่มา โอเค เดี๋ยวล้างเกาะแตกไปก่อนฮะเอาชัวร์ ชั้นนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้ Doomsday ของ กริมมืดนะครับเพราะว่า ไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะไปเพิ่ม stack ให้ลิงไฟมันมีโอกาสนะที่จะไปโดนลิงไฟนั้น ผมจะไม่ใช้ Doomsday ของกริมมืดเลยนะครับสำหรับชั้นนี้ แล้วก็ เราพยายามเก็บลูกน้องก่อนนะฮะ ชั้นนี้ผมไม่ตีบอสก่อนนะฮะ ผมตีลูกน้องนะฮะ เพราะว่ามันมีการเด้งเกตด้วยนะก็เลย ถ้าไปตีบอสเลยเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากกว่านะงั้นแนะนำให้ตีลูกน้องก่อนนะครับ เนี่ยถึงเราจะ ใส่ debuff มันเนี่ยพลาดินแสงของเราก็ มีโอกาสติด stun ได้เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้น ก็นั่นแหละผมเลยฆ่าลูกน้องก่อนนะ ลดเกรดมัน พยายามอย่าแตะตัวลิงไฟนะฮะไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามเนี่ยอย่าแตะตัวลิงไฟนะฮะ ไม่งั้นเราอาจจะทน damage ไม่ไหวอะเพราะว่ามันจะแรงนะฮะ พัน ใส่พิษเข้าไปเรื่อยๆนะ โปรวกมา สวยอะโปรวกได้สวย ลดเกรดมานะใส่ debuff เข้าไป พีเตอร์คลายอะแล้วก็อัดพิษเข้าไปอีกทีหนึ่งอะ รีเลยอะรีเลยอะ โอ้โหสวย แฟนซิ่งโอเค เดี๋ยวพอลูกน้องตายหมดเนี่ยเราจะเล่นง่ายขึ้นละ นี้ผมตีบอสได้เลยนะเพราะว่าลูกน้องตายหมดแล้วนะก็เริ่มตีบอสได้เลยนะ ใส่ debuff มันเข้าไปนะลิงไฟติดพิษตายนะ ทีนี้ก็ ตีบอสยาวๆฮะ ก็อาจจะต้องลุ้นหน่อยนะเพราะว่า เราจะต้องเอาไอ้ตัวกิฟฟอนไฟเนี่ยจิกข้ามธาตุเพื่อทำ damage นะ เพราะฉะนั้นหลักการของชั้นนี้เนี่ยก็คือ ฆ่าลูกน้องก่อนส่วนลิงไฟเนี่ยเอาพิษฆ่าเท่านั้นนะ รี skill อะ แล้วก็ Doomsday ของกิมมืดเนี่ยห้ามใช้นะครับ โผล่มาเฮ้ยโผล่ไม่ติดอีกแล้ว เกาะแตกมันโอ้ไม่ติดเลยเว้ย อะไรก็ได้โอ้ย หักดาบมันไว้ รถเกต โอ้ ทำไม resist มันเยอะขนาดนี้วะ <laughs> รี skill ก่อนนะ โอ้เกาะแตกไม่ติดเลยฮะ เอาหักดาบไป provoke ด้วย ที่เหลือก็จะไม่มีอะไรมากแล้วฮะตีไปเรื่อยๆฮะ ลดเกียร์เข้าไปอีกทีนึง เหรอ โอ้ย เมื่อไหร่จะติดเกาะแตกเนี่ย โผล่มา จิก ฟรีเลยอะ ต้องเกาะแตกให้ติดสิวะ หักดาบไปก่อน ลดเกต กันคลีมานะแล้วก็โพวกมา จิก นั่นแหละ ทีนี้การเกิดใหม่ของมันเนี่ย มันจะไม่แรงเท่าตอนที่มันมีเงื่อนไข crit damage 200 นะครับ จะเห็นว่าเราสามารถทน damage ได้สบายๆนะ ทีนี้ก็ไม่มีปัญหาละ มันเกิดมาใหม่เราก็เอาวูฟฮิวฮะ นี่นะฮิวก่อนนะ เพื่อความ safe นะฮิวแล้วก็ใส่เกราะแตก ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมฮะทำเหมือนเมื่อกี้เลยฮะ โพวกมา คิงลมลดเกตฮะ แล้วก็รี skill ฮะ ฮิว หักดาบ จิก โอเคก็เรียบร้อยนะก็ ถ้าพูดถึงเทียบกับเดือนแรกที่มันมาเนี่ยผมว่า มันยากกันคนละแบบ นะก็สามารถผ่านได้โดยที่ไม่ยากเกินไปนะก็ถ้าไม่ไหวเล่น3ดาวไม่ไหวนะฮะก็ เล่น2ดาวฮะเอา เงื่อนไขนี้ออกก็ได้หรือจะเอาอันนี้ออกก็ได้นะครับเราก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับโอเคก็ หวังว่าชั้น7ก็จะมีประโยชน์นะเดี๋ยวไว้ เจอกันใหม่ที่ชั้น8นะสำหรับชั้น8เนี่ยมันจะเป็นชั้นที่ยากแล้วจะเห็นว่า บอสเป็นวาน้ำนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะ